ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเดินหน้าหาแนวทางการดำเนินงานใช้ประโยชน์ในที่ดินของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเพื่อขยายเป็นสถานพยาบาลแห่งใหม่ค่ะ ที่ห้องประชุมพญาศรีสุนทรโวหารศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายระพีผ่องบุภกิจอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและคุณสุมาลียงศิริเจ้าของที่ดินใกล้เคียงได้ร่วมหารือถึงแนวทางการใช้ประโยชน์จากที่ดินของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเพื่อขยายโรงพยาบาลแห่งใหม่บนที่ดินขนาด 65 ไร่ 80 ตารางวาซึ่งจะรองรับการเติบโตของประชากรในพื้นที่ การหารือดังกล่าวมีการยืนยันค่ะว่าโรงพยาบาลพุทธโสธรจะได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินดังกล่าวภายใต้ MOU ที่ทำขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 แต่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้มีการดำเนินการพัฒนาพื้นที่เนื่องจากเป็นที่ดินตาบอดซึ่งการขยายถนนเข้าออกจำเป็นเพื่อให้การเดินทางสะดวกและรองรับเหตุฉุกเฉินต่างๆได้โดยคุณสุมาลียงศิริได้มีการแสดงเจตนาอุทิศที่ดินให้กับราชการเพิ่มจากเดิม 16 เมตรเป็น 20 เมตรตลอดเส้นทางระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตรซึ่งจะช่วยให้การขนส่งผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องและการพัฒนาพื้นที่จะเป็นไปตามงบประมาณที่ได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขคาดว่าการก่อสร้างจะใช้เวลาอีกหลายปีขึ้นอยู่กับงบประมาณที่ได้รับจากส่วนกลางค่ะ